นี่ครับพี่น้องพ่อลูกมักม่วนสิพามาเบิงลูกชายเพชรสยามครับผมอายุ3 เดือนครับผม นี่แหละครับลักษณะ ควายหน่อย3 เดือน กับแม่พันธุ์นี่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ใส่ บ้านๆของเฮาเนาะครับเป็นควายสายเก่าของสุรินทร์เนาะครับเนาะนี่ ตัวนี้ก็เป็นแม่เก่า ในคอกเนาะครับเนาะ ก็มีอายุก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับผมเป็นควายเก่าของทางสุรินทร์เนาะครับเนาะ ที่เฮาเลี้ยงมาเป็นแม่คอกแม่รักของเฮา เนาะครับเนาะ นี่ เฮาได้พัฒนาใส่กับพ่อพันธุ์เพชรสยาม ควายงามเมืองพัชนกเนาะครับเนาะนี่ ซึ่งแต่ก่อนเฮาก็บ่เคยควายแม่นี่เฮาบ่เคยผสมหลอดเนาะครับเนาะเฮาก็เลยลองเอามา ทำการ ผสมเมือง เนาะครับเนาะ เพื่อทำการพัฒนา เนาะครับนี่ลักษณะการให้ลูกกะเพิ่นกะเป็นตา ก็ถือว่า ให้ลูกออกมากะ เป็นที่น่าพอใจเนาะครับเนาะ ควายหน่อย3 เดือนครับสูงกับประมาณตอนนี้ก็เกือบ100เส้นนะครับ เกือบ1 เมตรแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้มี90 กว่า 10 กว่าเซนเบื้องหน้าเขาเด้อครับเด้อ นี่เป็นหน้าเบื้องหน้าเขาครับผม แข้งขาใหญ่ กีบใหญ่ดีครับผม เอิกกว้างดีนะครับหูใหญ่ หลัง แต่ก็รู้สึกว่าแม่พันธุ์ เพิ่นก็เป็นควายเฒ่าแล้วเนาะครับแม่พันธุ์ตัวนี้ น้ำนมก็สิบ่ค่อยอันนี้ดีปานใดตอนนี้เฮากำลังฝึกให้เพิ่นให้กินอาหารเสริมเนาะควายน้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ฝากติดตามนะเด้อครับเด้อช่อง พ่อลูกมักม่วนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม ทายาท พ่อเพชรสยามควายงามเมืองพัชนกเบิ่งตัวครับผมพี่น้อง นี่3 เดือนครับผม ตัวนี้ก็คือแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ กับแม่พันธุ์สูง130กว่า330บวกๆเนาะครับเนาะ ครับผม คอขาเพิ่นตั้งตรงดีนะครับ คอขาตั้งตรงถ่ายงาม เขาบอกว่าควายสายอุทัยก็หมดยาฝ่าไป อันนี้เนาะครับเนาะ บ่ต้องตระหนกตกใจ เพิ่นว่าประมาณ 2-3 ปีเพิ่นก็จังสิเฮาสิจังสิเห็นพัฒนาการที่เต็มควายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหลังนะครับ นี่ครับถ่าย ไข่สวยเนาะครับเนาะไข่สวย นี่ 3 เดือนครับ 3 เดือนนิดๆผม โอเค ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดต ให้เพิ่นให้ เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะครับพอ จากนั้นก็ฝากติดตามน้องเพชร ศิลานำเด้อครับเด้อ เพิ่นชื่อน้องเพชรศิลาครับ คลิปนี้ก็ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ก็เนาะครับเนาะสวัสดีครับ